สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพูดในกลุ่มของปลาปากกลมครับ ปลาปากกลมมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นปลาไม่มีขากรรไกรซึ่งแบ่งได้เป็น2 class class แรกคือ class Myxini คือ class ของปลา hagfish อีกคลาสหนึ่งคือ class Hyperrotariia นะครับผมคือคลาสของปลาแลมเพนั่นเองครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มปลา hagfish เป็นกลุ่มปลาที่มีกระดูกอ่อนหุ้มเฉพาะส่วนของสมองเท่านั้นนะครับจะมีครีบที่หางอย่างเดียว นอกจากนี้นะครับผมจะมีต่อมเมือกไว้ใช้ในการป้องกันตัวด้วยนะครับ กลุ่มต่อมานะครับผมคือกลุ่มปลาแลมเพ่นะครับผมเป็นปลาที่มีกระดูกอ่อนหุ้มทั้งสมองและไขสันหลังนะครับผมโดยที่ จะ ลักษณะของปากนะผมจะสังเกตเห็นว่ามันก็คือปากกลมๆแล้วก็มีฟันนะครับผมเรียงล้อมกันจำนวนมากนั่นเองนะครับผมซึ่งลักษณะของปากอย่างนี้นะครับผมมันก็เอาไว้กัดปลาอื่นนะผมเป็นปรสิตกับปลาอื่นนะผมคือก็กัดปลาอื่นทำให้ปลาอื่นเสียหายนั่นเองครับ